สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มมาหลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นของเขานะครับ เมื่อนี้ก็เลิก จากงานประจำมาแล้วมีภารกิจอ่า ซอยตัดหญ้าหาไรนะครับหญ้า แพงโกลาหาไรนะครับของพีเฉินบ้านหนองบัวนะครับอำเภอพลนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับ ผมเอารถ ตัดหญ้าผมขึ้นรถกระบะแล้วนะครับ นี่นะครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเตรียม เก็บ ความปลอดภัยจักหน่อยหนึง ก็จะได้ออกเดินทางนะครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคิวตัดหญ้าแพงโกลาหาไรนะครับซอยพีแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับก็ได้ลง ตัดเลยนะครับ หญ้าแพงโกลาหาไรนะครับที่ว่า สามเดือนนะครับหนามาก ผมแบบโอ้หนาสุดๆเลยครับ แต่เครื่องเราก็ตัดได้ในระดับหนึ่งนะครับ เซต ก็ต้องเซตด้วยการดึงสายพานดึงยังขึ้นอีกนะครับ ตรงนะครับหญ้าพูดละ ซึ่งเครื่องนี้ก็โอ้ ตรงนี้ตัดว่าเขาจะได้สูงสุดก็น่าจะแค่เกียร์สองนะครับ นี่ตัดว่าเขาวะ ครับนี่ก็ฮัดให้เจ้าของเพิ่นนะครับ เจ้าของแปลงหญ้าเพิ่นตัดนะครับเนี่ย ให้เพิ่นทดลองตัด เขาไม่ได้คิดนี่ยังนะครับให้เพิ่นใส่ได้เขาก็ให้เพิ่นเอาไว้ใส่เลยนะครับ ตัดเลย ถือว่าเขาซอยกันนะครับ ไม่ได้คิดนี่ยังมากมาย แต่ว่าหญ้าเพิ่นนี่โอ้คุณภาพไปเลยครับสั่งมาเลยครับเนี่ย แพงโกลาสดแพงโกลาแห้งกับนี้นะครับเมืองพ้นนะครับบ้านหนองบัวของเขานะครับ หนองบัวส่งลงเต็น คมคมคมอับ นี่เนาะครับหญ้าเพิ่นสะออดหญ้าเพิ่นเนาะครับ หาไรเนาะครับเหมาะครับ เหมาะครับเหมาะครับ คนนี้แพงโกลาแห่งขายนะครับเหมาะมาก หมดห้าไร่นะครับเนี่ย หนาหนาบักย่างหักเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ดินดินอาจจะเป็นดินดีน้ำนะครับ เนี่ยมันมีต้นนี้อย่างต้น ต้นจิกเนี่ย ดอกสะแบงเตี่ยดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนะ สิแมนมั้งครับน่าจะเป็นดอกสะแบง เนี่ย หาอะไรเปิด ของเพิ่นหาอะไรมันคือคุณภาพหลายกว่าเฮาว่าหาอะไรซะ ของเฮามันคือ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าหญ้าเพิ่นสามเดือนนะครับ ของเฮาให้งัวกินสด ตัดได้อยู่ดอกครับผมตัดได้อยู่ซาจะคล้องมา สามสี่คล้องจริง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคล้องนะครับโอ้เงี้ยหัวออกเลยนะฮ้อนไร ก็เลยให้เพิ่น ตัด ตอนแรกพี่ผมก็บอกพี่เล้าให้เศร้าแล้วนะครับอ่ะพี่เล้ายันใส่บ่เป็นนะครับเดี๋ยว นี่ก็ให้ พี่เล้า ตัดไปเลยนะครับ ค่อยสิง่ายดี เป็นติดห่วยนะครับติดห่วยอ่าห่วยเขาเอิ้นห่วยอีรอดเด้ ห่วยอีรอดห่วยอีรอดห่วยอีรอดนะ มึง แต่ว่าหญ้านี่ว้า แต่ว่าเคียงตัดดีเนาะครับเคียงเคียงนี่ถือว่าตัดดีเลยเนาะครับเคียงตัดหญ้า ฮะ แต่ว่าก็ต้องอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องพอจำกัดต้องพื้นดินต้องเรียบเนาะครับต้องพยายามเฮ็ดพื้นดินให้มันเรียบเนาะฮะ นี่นะครับ คันเฮาเอาใจใส่บำรุงดูแลรักษาดีนี่ก็ได้ตัดเลยเนาะครับบ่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 ได้เกี่ยวว่าสิเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นไหม บ่ได้เกี่ยวว่าสิ อ่าหญ้าอิหยังเนาะครับ บำรุงดีๆเนาะครับอ่าหญ้าใดก็ดีเบิดเนาะครับ แค่ให้เหมาะกับพื้นที่ของเฮาเนาะต้องบอกจั่งซี้ก่อนครับให้ให้ให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเฮาซะ เพราะว่าคันมันบ่เหมาะกับพื้นที่ของเฮามันก็เฮ็ดยากนะครับ จังของพี่เรานี่เราปลูกแพงโกลาเลยนะครับถึงว่าสิแม่นในมามันมาเลมาหญ้าหลงซุปเปอร์มาเราก็บ่ปลูกนะครับเนี่ย เราไปทางนี้ได้นะครับเนี่ยทางหญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งแต่ว่าคุณก็ต้องมีอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะตลาดรองรับนะครับของเราพี่เรามีตลาดรองรับแล้วนะครับ อ่าได้ยินข่าวแล้วว่าเราขยายปลูกเพิ่มอีกสิบแปลงนะอ๋อสิบไร่นะครับอืม นี่นะครับพยายามว่า คันถ้าถ้าถ้าเสียมันหยุดกับกำคาดไว้ก็ได้ ก็คือคือตอนสมมุติว่าเขาจะตัดตัดไปยังสิอยากให้มันหยุดนะครับเขาก็กำคาดก็ได้ ใส่ใส่บ่ยากนะครับถือว่าใส่ใส่ง่าย แค่เขาประคองให้มันเขา เขาล่องที่บ่ทันได้ ได้ตัดนะครับ นี่ครับหญ้า สุดยอดได้เลยหญ้า เป็นตะสะออนหญ้าแล้วนะครับ ปลูกได้เองสี่จักสิบไร่เนี่ยโอ้บ่ต้องสืบเลย ครับ เบิ่ง อันนี้เป็นเที่แรกนะครับที่ว่าที่หัวงานนะครับ มองนี่ห้อยรถติดนะครับมันห้อยรถติด บ่ไปอย่างนะครับอ่า คมหางลงเลยอ่าคมหางลง หมุนเลยครับ อ่า หมุนตักลำใส่เลยอ่า มันพื้นดินมองนี้มันเสมอกันนะครับมันห้อยรถติดเนาะ ลงร่องรถนะครับ ไปได้นะครับ พี่พี่มันมันห้ามมันห้ามแล้ว งามพอกิลีเนี่ย แต่สะอ่อนเพิ่นเนาะครับเบิ่งได้เพียงอ่ะ ว่าสิฮอดได้ยังก่อฮอดฮอดฮอดเอ่อ คันแท้เลยเนาะครับฮอดหลังคันแท้เลย อ๋อฟังข้างล่างเพิ่นจงไว้ปลูกเขานะครับปลูกอาหารอะไร แล้วอยู่ดอกครับสามมื้อคันนี้ผมตัดเนี่ย แล้วถ้าเบิ้งพี่แล้วก่อนนะครับว่าพี่เราจะเอาไว้บ่นะครับคันเอาไว้ก็บ่ยากนะครับ ผมสิบ่ได้แก้กลับนะครับมื้อนี้ผมก็สิได้ขี่มอไซค์มาเลย แต่สิบ่ยากนะครับ แล้วแล้วค่อย ค่อยมาเอาเนาะเฮ้ย มันหยาอิหยังวะ หยาแพงโกล่าตัวนี้ โอ้มันขึ้นหลังกันแท้ มันเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว ดินและบ้านผมก็ดินโคกแล้วเนี่ยไหม ประมาณหกโมงแล้วนะครับ